คุณผู้ชมคะวันนี้หลายๆโรงเรียนก็เริ่มที่จะเริ่มใช้การเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์นะคะเป็นการเรียนการสอนทางไกลผ่านช่องทีวี ดี แอล ที วี ค่ะมีข้อร้องเรียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะว่าวันแรกการเรียนการสอนเป็นไปอย่างไม่ลงตัวผู้ปกครองก็ยังไม่คล่องกับการช่วยบุตรหลานในการใช้เครื่องมือแถมเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับหลายๆครอบครัวก็ยังไม่พร้อมด้วยนะคะและที่สำคัญมีข้อเรียนร้องเรียนว่าเด็กๆก็สมาธิสั้นขาดสมาธิในการเรียนในรูปแบบนี้คุณวสันต์ปัญญาเรือนผู้สื่อข่าวของ ThaiPBS ได้ไปติดตามสถานการณ์จากโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ห่างไกลที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นักเรียนโรงเรียนเทพเสด็จวิทยาจังหวัดเชียงใหม่รวมกลุ่มกันเรียนหนังสือผ่านช่องรายการโทรทัศน์มูลนิธิศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์หรือ ดี แอล ที วี แต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาระบบไม่สามารถใช้งานได้ ทำให้ผู้ปกครองต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดพร้อมสอนทำแบบฝึกหัดตามที่ครูมอบหมาย ผู้ปกครองบอกว่าต้องปรับเปลี่ยนมาประกอบอาชีพที่บ้านเพื่อดูแลลูกและลูกเพื่อนบ้านที่มีปัญหาเรื่องสัญญาณต้องมาเรียนด้วยกัน ตั้งแต่ช่วงเช้าไม่สามารถเรียนได้เนื่องจากระบบมีปัญหาจึงให้ลูกทำแบบฝึกหัดไปก่อน
สอนแบบฝึกหัดไปก่อน แล้วก็ค่อยเปิดดูย้อนหลังว่าใน ดี แอล ที วี เขาสอนกันยังไงอะค่ะ เราขอดูย้อนหลังเอา
พยายามแล้วไม่ได้เลย
ค่ะ ตอนนี้พยายามมาแล้วไม่ได้เลยตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ เป็นหลายเครื่องเลย เข้ามือถือก็ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ค่ะ แต่ครูเขาก็ส่งมาทางไลน์ค่ะ ว่าทำแบบฝึกหัด ข้อนี้ข้อนี้ก่อนนะคะ ค่ะ เป็นรายวิชาไป
ชุมชนตำบลเทพเสด็จเป็นหนึ่งในพื้นที่ห่างไกล ชาวบ้านบางส่วนไม่มีเครื่องรับโทรทัศน์และแท็บเล็ต ทำให้การเรียนทางไกลผ่านระบบ ดี แอล ที วี ต้องปรับรูปแบบนำเด็กๆมาเรียนรวมกัน แต่ปัญหาที่พบหลักคือเด็กไม่มีสมาธิในการเรียน ซึ่งผู้ปกครองมองว่าการเรียนที่บ้านจะทำให้เด็กได้รับความรู้เพียงร้อยละสิบเท่านั้น เมื่อเทียบกับการเรียนในโรงเรียน
น้องดูอี้ก็ แกก็สนใจแต่ว่า บ่ค่อยได้นักเหมือนอยู่โรงเรียนมากกว่าเจ้า
อืม ครับ
อยู่โรงเรียนได้นักกว่าอะเจ้า
ครับ แล้วถ้าถ้าเลือกได้ครับ อยากให้มันเรียนยังไงมากกว่าครับ
เรียน ไปเรียนตีโดยครูจะได้เรียนรู้ได้เยอะกว่าเนาะเราก็อยู่ใต้ป่อใต้แม่อะแกบ่ค่อยสนใจหยังเยอะกว่าแกบ่ค่อยกลัวอะนะเจ้า
ที่ผ่านมาได้มีการสำรวจเด็กนักเรียนโรงเรียนเทพเสด็จวิทยา พบ สิบแปด คนจากทั้งหมด สี่สิบสอง คนไม่มีโทรทัศน์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน ทำให้ต้องจัดพื้นที่ส่วนกลางของชุมชนทั้ง แปด หมู่บ้านให้เด็กๆมาเรียนรวมกัน โดยมีผู้ปกครองและอาสาสมัครช่วยดูแลการเรียนและลดความเสี่ยงโรคติดต่อ สำหรับโรงเรียนเทพเสด็จวิทยาได้ทดลองใช้ระบบ ดี แอล ที วี ในการเรียนการสอนระหว่างวันที่ สิบแปด พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนเพื่อให้การเรียนการสอนมีคุณภาพและเตรียมความพร้อมในการเรียนรูปแบบนี้ไปตลอดทั้งปีการศึกษา หากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่คลี่คลาย วสันต์ปัญญาเรือน ThaiPBS รายงาน
นั่นก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ